แทนแทนแล้วเราก็ถึงถ้ำปลาแล้ว เป็นปลาที่กินผลไม้แปลกแท้เหรอ ดูอาหารปลานะครับ มีอะไรอ่ะแคนตาลูปแตงโม
ผลไม้
โอ้โหเฮ้
ปลามังสวิรัติ
มันก็ แทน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  อืม อย่าพึ่ง จะได้ดู แป๊บนึงนะ อ๋อ มันดำมันตึ๊ดตื่อเลยอ่ะ เฮ้ยแต่เยอะมากอ่ะ แป๊บนึงนะ
น้องชีเอาให้ มาให้เปล่า ชีมายืนตรงนี้ก็ได้เนี่ยชีเนี่ยมานี้เนี่ยนะ
ไม่เป็นไร
น้องชี มานี้ก็ได้เนี่ยอย่าพลาสติกลงไป
ไม่เจน
เปลี่ยนสี
เย่เย่เย่
เนี่ยชีมา
เออแต่ก็เยอะจริงๆอ่ะ เฮ้ย มาไหม โอ๊ย
ง่ายอ่ะ
แทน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 
ที่ไหนเนี่ย
มันกินมั้ย
ตัวนี้ตัวมันโคตรนะมันใหญ่จนโคตรเลยอะ
โทษนะไม่ มันไม่เห็นที่เสรีอะหรอกเสรีโยนไปฝั่งโน้น
ตรงอ่านี่ ปะเฮ้ยตรงนั้น เราต้องกดต่ำไปหรอ อ่ะเสรีอ่ะ อ่ะไปเลย
เฮ้ยมาไปโยนดิ
เดี๋ยวเลยนี่ไงมีคน ตรงนี้มันไม่กินอ่ะ
มุมไม่ค่อยสวยนะ
ไม่เป็นไรนะนะ
หาไม่ได้
มันไม่กินอ่ะ
มาหันหน้า
มันไม่กินแล้วอ่ะ มันไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่ร้องนะ ไม่กินเองเลยดิ ไม่ อีกที เย่ เสจะไม่กินไข่ปิ้งละ เสจะกินไอติม ชื่นใจอ่ะ